ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 90 นั้น วางหลักไว้ว่า ในกรณีที่คู่ความฝ่ายใดประสงค์ที่จะอ้างอิงพยานเอกสารเป็นหลักฐานเพื่อสนับสนุนข้ออ้างหรือข้อเถียงของตน ในกรณีตามมาตรา 88 วรรค 1 นั้น ก็ต้องยื่นต่อศาลและส่งให้คู่ความอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งสำเนาเอกสารนั้นก่อนวันสืบพยานไม่น้อยกว่า 7 วัน มีปัญหาที่น่าสนใจก็คือคำว่าไม่น้อยกว่า 7 วันนั้น จะต้องกระทำภายในระยะเวลาเท่าใดนั้น มีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 488/2536 ที่กล่าวถึงเกี่ยวกับการส่งสำเนาเอกสารให้คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งตามมาตรา 90 ที่สามารถนำมาเป็นหลักยึดถือได้ใจความว่า ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 90 บัญญัติไว้ความว่าคู่ความฝ่ายใดอ้างอิงเอกสารเป็นพยานหลักฐาน ให้ส่งให้แก่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งสำเนาเอกสารนั้นๆ ก่อนวันสืบพยานไม่น้อยกว่า 3 วันนั้น ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 90 เดิม กฎหมายประสงค์ให้ฝ่ายที่ถูกอ้างเอกสารมายันได้มีโอกาสตรวจสอบเอกสารนั้นก่อนที่จะได้ซักค้านพยานได้ถูกต้อง ไม่เสียเปรียบแก่กันคำว่าให้ส่งให้แก่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งสำเนาเอกสารนั้นๆ จึงมีความหมายว่า ส่งสำเนาให้ถึงคู่ความอีกฝ่ายหนึ่ง หากจะถือเอาวันที่ส่งสำเนาเอกสารเป็นสำคัญแล้ว ก็ย่อมเปิดช่องให้มีการเอาเปรียบแก่กันได้ เป็นการไม่ชอบด้วยเจตนารมณ์แห่งบทบัญญัติของกฎหมาย ดังนั้นถ้าถือหลักตามคำพิพากษาศาลฎีกาดังกล่าว การส่งสำเนาเอกสารให้แก่คู่ความฝ่ายอื่น ก่อนวันสืบพยานไม่น้อยกว่า 7 วัน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 90 นั้น จึงหมายถึงเอกสารต้องไปถึงคู่ความฝ่ายอื่นไม่น้อยกว่า 7 วัน ก่อนวันสืบพยานนั่นเองครับ